เราได้รับเกียรติจากท่านแขกผู้มีเกียรติหลายท่านเลยนะคะกรองกันเข้ามาตั้งแต่ด้านหน้างานเลยนะคะแล้วก็พี่ๆทุกท่านนะคะก็ผ่านจุดคัดกรองมาเรียบร้อยแล้วนะคะสวมใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะ
ประชุมเรื่องของ พัฒนาบึงสีไฟนั่นแหละครับ ให้เอาดินออกจากบึงซะอันนี้ก็เป็นข่าวดี ถ้าไม่
มาเข้าร่วมจัดแสดงกันด้วยหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยเมื่อสักครู่ถามข้อมูลกันเข้ามานะคะแล้วก็ได้ทราบข้อมูลว่าเมนูเด็ดของที่นี่นะเขามียำส้มโอกระทงทองนะคะก็เป็นเมนูเด็ดนะคะของที่นี่เลยนำมาจัดแสดงกันวันนี้นะคะน่าทานมากๆทั้งกล้วยตากนี่กล้วยตากไฮโซบานาน่านะคะกล้วยตากอบน้ำผึ้งนะคะแล้วก็เม็ดบัวทอดกรอบของแม่จินดาค่ะอร่อยมากนะคะไข่เค็มก็มีนะ ค่ะ
น้องไปไหนแล้วมา
นี่ของ
อันนี้เป็น
วชิระบารมีทำ
ค่ะของวชิระบารมีทำเองนะคะผลิตภัณฑ์ในบ้านเราค่ะท่านผู้ว่าคะ
เอง บ้านเราปลูกบ้านเราใช่ไหมองุ่นปลูกบ้านเรา
ค่ะวชิระบารมีทำเองนะคะผลิตภัณฑ์ในบ้านเราค่ะท่านผู้ว่าคะ
บ้านเราปลูกบ้านเราใช่ไหมองุ่นปลูกบ้านเรา
ค่ะบ้านเรานะคะ
ครับมองตรงนี้หน่อย